ไม่หนูไม่อ่าน
คุยกับใครโอ โอ โอ
ฮะ
โอ
อะไรไอ้แจ็คไอ้เหี้ย
<laughs> มึงคุยกับใครอยู่
ฮะ
คุยกับใคร
คุยกับที่รักอยู่
เฮ้ย
เอาที่รักมาคุยด้วยดิ
ไม่ให้ไม่ให้
ไป
วันนี้หนูอ่านหนังสือ
รักไหนวะ
เป็นที่รักกันไปแล้วเหรอ
แจ็ค
ฮะ
เป็นที่รักแล้วเมื่อไหร่จะเป็นที่สักที
เดี๋ยว ก็ค่อยๆไปเฮียเป็นที่รักก่อนแล้วค่อยเป็นที่ไง
อันนี้ที่รักคนที่อะไรโอ
ไอ้สั้นจะถามว่ามึงไปกี่คนแล้วอย่างนั้น
<laughs>
ตรงดิ
นี่มันพี่โอนัก
เฮ้ย
ในตำนาน
แล้วกูเคยหายไปไหนปะ
ไม่เคยเลยมันอยู่ในใจฟ้าตลอด
ไอโอไม่หายไป เออเอา
เฮ้ย
ทำไมชงให้เขาเขินกันเองจะได้วะ
อะไรวะใครเขินไม่มีอ่ะ ไม่อ่อนไหวกับมุกพวกนี้ไหม
ไวโดไอโออะ
อ๋อ
<laughs> อุบาทกว่าอ่อนไหวอีก
ไม่รู้ก็ฟ้าไม่รู้ฟ้าก็เรียกหนอนน้อย
นอนน้อยคืออะไรอะ
ไม่พี่
ก็หนอนตัวน้อยๆไง
ชื่อเรียกแบบน่ารักน่ารัก
กระเจียวเหรอ
ยายตายแล้ว
อุบาท2018มึงเลยโด
<laughs>
เอาก็กูไม่รู้กูรู้จักแค่นี้ไม่
เออ
อ๋อ
จู่ก็เจียวน่ารักหน่อย
โอ้ยหนอนน้อย
กระจูน้อยอย่างเงี้ยเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยใครเป็นแฟนนี่กูปวดหัวตาย กูเรียกเขาที่รักเขาเรียกกันมากระจูน้อยโอ้โหแม่งเอ้ยตายฮะ
โอ้ โตตั้งอายุเท่าไหร่แล้วแจ็คยังจะน่ารักกันอยู่อีกมึงบอกกูก็จบ
ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเฮียกูต้องเรียกมันคืนว่าอะไร
ฮะ
เรียก ผู้หญิงเรียกเรามากระจูน้อยอ่ะสมมติไอ้โด้ผู้หญิงแฟนมึงเนี่ยเรียกมึงว่ากระจูน้อยมึงจะเรียกแฟนมึงว่าอะไร
อ๋อ อ๋อ ฮะ
กะ
จะเรียกแฟนมึงว่าอะไร
โอ้ไอจิมิ
เออมันดูน่ารักไว้
จิมิโอ้ยจิมิมาหาจูน้อยเร็วอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เฮียแม่งเป็นคู่รักที่อุบาทมากๆ
ออกจะฟรุ้งฟริ้ง
ไม
ไอ้เหี้ย
่ไหวนะ
นั่งกันกระหนุงกระหนิงกระจูน้อยกับกระจิมิอะไร
เออ
ไอ้เหี้ยนั่งแบบดูดไอติมกัน จูน้อยอมสิจูน้อยอม ได้เลยจิมิเดี๋ยวเราเลี้ยให้อย่างเงี้ยเหรอ
เหี้ยแจ็คเอาใหม่แม่งเหี้ยจังวะ
โคตรระยำ
ไอติมไอ้เหี้ยมึงอย่าคิดไปไกลดิ
<laughs>
เลียจะหมดโคนแล้วนั่นน่ะไอ้สัส
ไม่
สัตว์แจ็คมึงพูดขนาดนี้
มันระยำตั้งแต่ที่กระจูกับกระจิ๋มมึงแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ของกูของไอ้โน้ต
<laughs>
โยนให้กูเฉย แว้นกันเก่งแถวบ้านกูแว้นกันเก่งขอให้แม่งลดความตายสัส
<laughs>
ผักตูม
แม่มึงว่าเช็คดี
แม่กูอยู่ข้างล่าง แม่กูแว้นไม่เป็น อย่าล้อแม่ งุยสมมุติว่าชอบดอกกุหลาบฟ้าชอบสีอะไรสีแดงสีขาวสีดำให้เลือก
สีแดง
ๆสีอะไรก็ได้แต่ขอหลายๆดอก ฟ้าอยากมีอะไรอ่ะ
นะ
อยากมีผัว
เออฟ้าอยากมีผัว
ไอ้เหี้ย เจ็ดเค ฟ้าอยากมีผัวกี่คน
ได้คนเดียวดิ
อ่ะได้คนเดียวเหรอ
ไอ้โด มึงถาม
หลายคนไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้
ถามไม่ได้
อ๋อนึกว่าจะมีสองเดี๋ยวเพื่อกูเสนอตัวไปคน
ไอ้โดกูจับมือไอ้เหี้ยกูชอบพวกนี้ชอบ
ได้เหรอ
ได้อยู่
ผ่านผ่าน
มัน
ไม่ว่าน้องฟ้าได้เหรอผัวสองคนเนี่ย
ผ่าน
<laughs>
เนี่ยแล้วมึงก็เงียบกันนะ
น้องฟ้าสมมติน้องฟ้าพลาด <laughs> น้องฟ้าพลาด
ต้องมาแล้วว่า
น้องฟ้าพลาด ไม่ใช่พลาดดิคือแบบอยากมี
มึงก็พูดไปเลยว่าแบบเออถ้าน้องฟ้าท้อง
แล้วถ้าน้องฟ้าท้อง
สองคน
ฮะ
ฮะ
สองคนไง
สองคนนี่
พี่จะไม่
สองคน
ผัวสองคน
อ๋อ
เหี้ยนี่ก็ไม่จบ
อะไรวะ
เอาไอ้สัส
มามันเงียบอะไอ้เหี้ย
<laughs>
ยิ่งแก้ยิ่งหนักกว่าเดิม
<laughs>
อ่ะสมมุติว่าท้องเฉยๆแล้วไงต่อแจ็ค
สมมติว่าท้อง
ของอืด
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าลอง
โอ้ย
โอเคจบ ที่ท้องอื่นนั่นแหละกูไม่ถามเลยไอ้เหี้ยแม่งแบบฮาแม่งฮาพามพามคนดีไอ้เฟียสถ้าสมมติว่ามึงท้อง
อืม
ท้องอะไร
<laughs>
อืด โอเค ไม่ว่าเฟียสหรอกเฟียสคือที่รักของเรา
งุย
<laughs>